ตอนนี้เราอยู่กับพี่ปอนะครับพี่ปอสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่ครับ
เดี๋ยวให้พี่ปอพาทัวร์พิพิธภัณฑ์ Oden-Ya แล้วกันนะพี่ปอมา
ครับ
พาผมทัวร์หน่อยว่ามีอะไรบ้างพี่
อ่ะ ได้เลยครับตี้ก็เริ่มจากนี่ก่อนเลยแล้วกันนะครับ
ครับ
อันนี้จะเป็นความเป็นมาของบริษัทแต่ก่อนเนี่ยเขาจะชื่อว่าเคงเล้งจั่นเคงเล้งจั่น
เคงเล้งจันทร์ ครับผม
เคงเล้งจั่นนะตอนที่เขาเปิดมาแรกๆเลยนี่
โอ้โห
ตอนนั้นเขาเป็นตึกแถวอยู่ที่แถวแถววงเวียน22
ครับอ๋อแถวเยาวราชเลย
อ่า ใช่ใช่ตั้งแต่แบบสมัยอากงคุณแซมเลย
ครับ
ต่อมาเนี่ยเขาก็ย้ายมาอยู่ตรงแถวแถวไอ้พระรามสอง
อือฮึ
ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะเป็นชื่อ
ครับ
JC เหรียญชัย
ครับ
อ่าตอนชื่อ JC เหรียญชัยเนี่ยตอนนั้นพี่ก็เด็กๆอยู่เลยตอนนั้นประมาณยุค80ปลายๆถึง90 ต้นๆ
โอ้
เรามาเริ่มตั้งแต่นี่ก่อนเลยดีกว่าสมัยก่อนอ่ะตี้ลองดูดีๆห่อเป็นพลาสติกอย่างเงี้ย
ครับ เออเป็นอย่างนี้เลยเหรอพี่
ใช่จะไม่ใช่ห่อฟอยล์แบบสมัยนี้ อันนี้จะเป็นยุค 80 ต้นๆ
โอ้โห
แล้วก็ 70 ไปปลายๆด้วยซ้ำนะ ตอนนั้นน่ะพวกการ์ตูน character ต่างๆมันยังไม่ค่อยมีมาเท่าไหร่ใช่ไหมยุคนั้นเขาก็เลยใช้เป็นเนี่ย
ครับ อือฮึ
เป็นดาราไทยเนี่ย สิงหไกรภพ
สิงหาไกรภพ
ใช่เนี่ยเป็นการ์ดอันนี้เป็นถือว่าเป็นการ์ดแรกของบริษัทเขาเลยนะ
อ๋อที่แถมขนมใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
อาจจะเป็นการ์ดแรกของไทยเลยด้วยมั้งนะ <laughs> ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เป็นการ์ดแรกของบริษัทนี้แน่นอน
อือฮึ
อ่า
ครับ
เนี่ยตอนนั้นเห็นไหมได้ลองดูเนี่ยมันเป็นห่อพลาสติกอย่างเงี้ย
อ๋อจะเป็นห่อแบบนี้
ใช่ เนี่ยรูปภาพอะไรเนี่ยก็จะเป็นแบบเฉยๆหน่อยแบบสมัยก่อนนะ
อืม ครับผม
อ่า เนี่ยแล้วก็เนี่ย เนี่ยลอดช่องสิงคโปร์สมุดบันทึกของคุณพ่อคุณแซมเขา
อือฮึ
อ่าสมัยก่อน
ทำแบบทำบัญชีทำอะไร
ใช่ใช่ใช่สมัยก่อนมันไม่มี
สมัยก่อน
iPad ไม่มีอะไรนะก็ใช้อย่างเงี้ย
อ่า ครับผม
เนี่ยอันนี้ก็คือ อ่ะมาดูอันนี้ก็คือที่คุณพ่อคุณแซมเขาจด
อันนี้ โอ้อันนี้กี่ปีที่แล้วเนี่ยพี่
สมัยก่อน อันนี้น่าจะ30กว่าปีแล้วช่วงพวกเราเด็กๆนั่นแหละ
เนี่ยมีบรรทัดที่7นะสมุดจิ๋วโดเรมอนแถม <laughs> ซอง
อ่าใช่ใช่
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
ว่าแต่ละวันเขาจะจดเอาไว้ว่าเขาได้ทำสิ่งเหล่านี้ครบหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
อืม มาดูชั้นที่สองกันดีกว่าครับอันนี้แบบเป็นห่อขนมสมัยก่อนเลยป่ะพี่
อันนี้จะเริ่มเป็นรุ่นประมาณยุค80ปลายๆถึง90นะ
ครับ
อ่าเนี่ยอันเนี้ย
นี่ นี่อะไรอะกันดั้มเหรอ
ห่อละบาทสเปกโซ
สเปกโซอุ้ยข้างหลังอ่ะมีอะไรอ่ะ แฟตคิงนะ
อ่าใช่ใช่อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นช่วงยุคแปดแปดศูนย์ต้นๆ
โคตรคลาสสิกเลยอะ
ใช่
แฟตคิง
จะเป็นพวก
เกรทไฟนะ
ข้าวโพดอบกรอบอะไรพวกเนี้ย
ครับ
อืม
แล้วก็มีนู่นนะก็อตมาร์ค
ใช่ก็อตมาร์
ก็อตมาร์คข้างหลังนะนู่นขวาสุดเลย
อ่าช่วงนั้นจะเป็นแบบห่อละบาท
ห่อละบาท
ใช่ห่อละบาท2 บาทอะไรเงี้ยสมัยโอ้โห70ไปปลายๆ80ต้นๆน่ะที่
โอ้โหแล้วเนี่ยอะไรอ่ะพี่
อ่า
พวก12ราศีนะ
พวกเซย่าเริ่มมาแล้วตอนนั้น
เซย่า อันนี้แถมการ์ดยังพี่
ยัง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 
ยังอีก อืม
อ่า อันนี้ก็จะมีแต่ขนมบ้าง
โจโจ้อะโจโจ้
ใช่ตอนนั้นพี่น่าจะยังเด็กมากๆเลยนะ อืม
ผมว่าถ้าเกิดไม่ได้มาที่นี่นี่ไม่มีทางได้เห็นพวกนี้แน่นอน
ใช่ห่อละบาทอะแล้วก็ได้อย่างเงี้ยไปตั้งดูอะไรอย่างเงี้ย
อือหืออันนี้ก็คือแบบ สมัยก่อนนะ
ใช่สมัยก่อนแค่นี้ก็สุดแล้วนะได้
ใช่
เหมือนกับไอ้ character หุ่นยนต์มาตั้งอยู่ข้างนอกจอทีวี
นี่ไง อันนี้ นี่เป็นมาริโอ
อันนี้เป็นขนมมาริโออันนี้ตรงยุคพี่เลยตอนนั้นพี่แบบเรียนประถม
ครับ
ตอนนั้นนี่คือ ยี่ห้อมาริโอนี่ทั้งขนมอร่อยแล้วก็ของแถมก็แบบเจ๋งอ่ะมันจะมีเนี่ยเกมไอ
อ่า เกมเขาเรียกว่าอะไรนะแบบทอยเต๋าแล้วก็เดินอะไรอย่างเงี้ยป่ะพี่
อ่าใช่แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นแบบมันจะมีแท่นนะเห็นไหมไอ้ที่เป็นกลมๆอ่ะ
อืมอืมอืม อืมอืมอ๋อหมุนเอาอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วมันจะมีจริงๆมันจะมีตัวลูกศรหมุนใช่หมุนไปเป็นเลขไหนแล้วก็เดินไปตามจำนวนเลขที่มันตก
อ๋อ ครับ
อ่าจะมีเซย่ามีมาริโอ โดเรมอนอะไรพวกเนี้ยนะ
อ่า
เจ๋งมากเลยราคา5 บาทจะได้ขนาดเนี้ยเออ
5บาท โอ้
แล้วมีตัวเดินให้ด้วยนะ อืม
ครับ
เนี่ยก็ออกมาเยอะเลยนะสำหรับขนมมาริโอเนี่ย ของแถมก็หลากหลายเนี่ยมีไอเกมขูดขูดเหรียญด้วยเห็นไหม
อือฮึอือฮึ
ที่มันจะเป็นเหมือนตะกั่วเห็นไหม
อ่าครับ
ขูดอ่านั่นแหละมันจะเป็นเกม
นี่นี่ จำได้อยู่เมื่อก่อนแบบต้องมาลุ้นเอาแบบเอาเหรียญบาทมาขูดเนาะ
อืม ใช่ใช่ใช่
เอาเหรียญบาทมาขูดขูดแรงนี่เลขหายหมด
ใช่ เนี่ยแม้กระทั่งเนี่ยตัวต่ออย่างเงี้ย
<laughs> อ่า
เสริมทักษะเด็กๆตอนนั้น
ครับ
อืมก็ขนมมาริโอเหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นพลิกภาพอะไรเงี้ยฝึก
พลิกภาพอ๋อ
ใช่เล่นเกม memory
ครับ
เกม memory เกมแบบฝึกความจำ
อืม
แล้วก็มีสล็อตเมื่อก่อนตอนนั้นสล็อตเจ๋งมากเลยนะแบบดีดแล้วมันก็จะให้ภาพมันตรงกันอะ
ครับพี่
เออสล็อตอ่ะ
ของพวกนี้นี่ตอนนี้นี่ถ้าขายในตลาดหรือประมูลนี่ประมาณเท่าไหร่
อืม เออ
ประเมินราคาเนี่ยยังไงพี่ สำหรับพี่ปอเล่นงานเก่า
สำหรับห่อนะ
ครับพี่
แล้วแต่รุ่นด้วยที่ถ้ารุ่นลึกๆอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
ไอ้พวกลึกๆอย่างเงี้ย
เออเออแบบมาริโออย่างเงี้ยเขาขายซื้อขายกันเท่าไหร่พี่
ประมาณ ตั้งแต่ประมาณ2533 34
ครับพี่
ถ้าสภาพสวยๆแล้วมีของแถมเป็นห่อเดิมๆนะ
ครับ
ก็อยู่ประมาณน่าจะมี2-3 พันได้เหมือนกันนะ
สองสามพัน
ใช่ใช่ถ้าเป็นแบบเดิมๆมาเลยนะสวยๆ
โอ้ นี่ขึ้นมากี่เท่าวะเนี่ยจาก 5 บาทใช่ไหมพี่จาก5 บาทขึ้นมา 2,000เฮ้ยถ้าเกิดแบบผมซื้อขนมเก็บไว้ตอนนี้หรืออะไรเงี้ยแล้วผ่านไปสัก20
<laughs> ใช่ อืม ใช่ อืม อืม
ปีอะไรเงี้ยก็โอเคป่ะ
ก็ไม่แน่เออใช่ก็ไม่แน่เพราะว่าอีกหน่อยมันก็จะมี
ไม่แน่ใช่ป่ะ
เด็กที่เป็นยุคเนี้ยเขาพอเขาโตเขาก็คิดถึงไง
ครับ อ๋อใช
มันแพงเพราะความคิดถึงนั่นแหละก็ของพี่อ่ะพี่ได้แบบเป็นห่อเฉยๆนะไม่มีของแถมไม่มีอะไรเลยนะพี่ยังได้มาไอ้พวกที่ลึกๆเนี่ย
่ใช่ ครับพี่
ที่ชี้ให้ดูเนี่ย
ครับ
เกือบเกือบพันแล้วนะ แล้วถ้ามีก็คงจะประมาณนั้นแหละถ้ามีขนมด้วยมีอะไรด้วยสภาพดีๆก็น่ะ2-3
อ่า
พันนั่นแหละ
โอเคไปดูตู้ต่อไปพี่
ครับ อันนี้ก็จะมาเป็นโอเดนย่าแล้ว
ผมทันอันนี้ละ
ตอนเนี้
ผมเริ่มทันละ
ยจะเป็นเริ่มเป็นยุคของการ์ดแล้ว
อ่า
การ์ดเริ่มมาประมาณ 2533 34 นะ พวกการ์ดเริ่มมาแล้วจริงๆมันมาตั้งแต่
อืม ครับผม
2532 ปลายๆแล้วด้วยนะมาในครั้งแรกเนี่ยพี่หมายถึงการ์ดพลังนะ
ครับพี่
เพราะตอนนั้นมันจะเป็นการ์ดที่เป็นรูปเฉยๆอยู่อันนี้เริ่มเป็นการ์ด
อ่าอันนี้เริ่มมีพลังแล้ว
มีพลังแล้ว ตอนนั้นเนี่ยก็จะเริ่มจากเนี่ยการ์ดบิสโก้
ครับ
2532 ตอนปลายๆปี
อืม
ถึงนั่นแหละถึง 2533 เป็นบิสโก้ก็จะมี3รสมีรสกุ้งรสปลาหมึกรสไก่
ครับ
ตอนนั้นก็ห่อละ2 บาท
อืม2 บาท
ห่อละ2 บาทเองแล้วก็ได้การ์ดเนี่ยการ์ดเซย่า
อืม
เห็นไหม แล้วก็จะเป็นการ์ดดราก้อนบอล part 1ตอนนั้นนะที่เป็นบิสโก้นะ
ครับผม
หลังจากนั้นมันก็เปลี่ยนจากบิสโก้มาเป็นโอดินย่า
อืม
สังเกตนะจะมีหลายสีที่มีหลายสีเพราะว่าเขาจะทำออกมาเป็นสีสีเพื่อให้เด็กรู้ว่าอ๋อมีการ์ดรุ่นใหม่มาแล้วนะ
อืม
นึกออกไหมแบบเปลี่ยนสีสีเขียวการ์ดรุ่นใหม่มาการ์ดอะไร
อืม ครับพี่
ตอนนั้น ก็เรื่อยมาจนถึง ประมาณปี 2541 ตอนนั้นนะก็ทำการ์ดมาเรื่อยเลยจนจบที่ไอ้การ์ดยูกิ
อ่า อ๋อนี่ไอ้การ์ดยูกิพวกนี้ปะ
การ์ดยูกิ
เนี่ยตรงนี้ปะ อ่า
นั่นแหละนั่นแหละใช่ใช่ใช่
อย่างนี้นะ นี่การ์ดยูกินะ แต่อันนี้
อืม
มันผมไม่แน่ใจมันเอาไปเล่นได้ไหมวะมันเอาไปเล่นแบบกับของแท้เลยได้ไหมไม่น่าได้เนอะ
มัน
มันน่าจะเป็นแบบแนวเก็บสะสมมากกว่าเนาะ
น่าจะอย่างนั้นนะที่แต่เอ๊ะแต่เหมือนก็มีไปเล่นอยู่เหมือนกันนะถ้าพี่จำไม่ผิด
เนาะ เออ อืม เนี่ยผมจำได้เด็กๆอ่ะเอามาใส่ตา
อืม เออใช่
<laughs> เหมือนเบจิต้านะ มีแบบม่านวัดพลังนะ
ใช่ใช่ ใช่อ่ะอันนี้เขา
นี่เลยอันนี้เลยอันนี้เลย
ไว้เล่นกับไอ้การ์ดอันนี้เห็นไหมที่มันจะมี
อ๋อ อ่าเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นฟอยล์แบบแล้วก็เพื่อนเราดูพลังไอ้ตัวนี้ได้ใช่ไหม
ไอ้ตรงข้างล่างที่เป็นจุดๆแดงๆอ่ะเห็นป่ะ
อ่าครับพี่ ครับ
เรามองอย่างเงี้ยเราจะไม่เห็นแต่พอเราใส่ไอ้
อ่า
Sculptor มองไปเนี่ย
เห็นเลย
มันก็จะเห็นเป็นตัวเลขเลย
อ๋อ
นี่แหละ
โอเค
<laughs> อันนี้ก็เป็นการ์ดวัดพลังเห็นไหมเสียบลงไปแล้วมันก็จะเห็นเลยว่ามีพลังเท่าไหร่
อือฮึ
อันนี้เป็นลูกเล่นของการ์ดสมัยก่อน
ไอเดียเจ๋งมาก
ใช่แล้วเนี่ยอันนี้เป็นการ์ดเซรามิกนะเป็นฮาโลแกรมด้วย
อืม
ตอนนั้นนี่คือโอนิยาน่าจะเป็นเจ้าแรกๆเลยนะที่ทำแบบฮาโลแกรมลงไปในการ์ดอ่ะ
ครับ
เป็นลายเลเซอร์แต่ก่อนเขาจะเรียกลายเลเซอร์
ลายเลเซอร์อ่า
แต่เดี๋ยวนี้เขาจะเรียกวิบวับ
วิบวับ อะไร
อืม นั่นแหละแล้วก็ การ์ดวัดพลังนี่อันนี้เจ๋งลบบวกเห็นไหม
อ่าลบบวก
อันนี้เป็นไอเดียพ่อคุณแซมเลยนะ
ครับ
เขาไปญี่ปุ่นมาแล้วเขาไปเจอไอแผ่นฟิล์มอย่างเงี้ย
อือฮึ อืม
นึกออกไหมไอแผ่นฟิล์มอย่างเงี้ยพอเรากดลงไปเนี่ยกดนิ้วลงไปอุณหภูมิของแต่ละคนเนี่ยมันจะไม่เท่ากัน
โอ้
บางคนกดไปกลายเป็นสีอาร์ตี้มันดูดีนี่
ครับ
มันบางคนกดไปเป็นสีน้ำเงินเป็นสีเขียวสีแดงสีเงินสีเทาอย่างเงี้ย
อืม อื ม
เห็นไหมบนการ์ดอะ
ครับ
สมมติเรากดไปปุ๊บออกมาเป็นสีเขียวให้เพื่อนกดออกมาเป็นสีแดงแล้วเราก็มาดูพลังกัน เนี่ย
โคตรเจ๋งอ่ะ แบบ
create นะ
สุดยอดเลยพี่
ตอนนั้นแบบพ่อคุณแซม
นอกแบบนวัตกรรมของเมื่อ 30 ปีที่แล้วอ่ะโอ้
ใช่ ใช่พ่อคุณแซมเขาไปเจอไอ้ฟิล์มเนี่ยที่ญี่ปุ่นแล้วเขาก็มาประยุกต์กับการ์ด
อ่า
อืม
เก่งมากเลย
ใช่ แบบโคตร create ตอนนั้นแบบพี่ยังชอบมากเลย
ครับ
เรามาวัดกันใหญ่เลย <laughs> อันนี้ก็จะมาช่วง 2534 2535
อ่าครับผม
อันเนี้ยจะมีจิ๊กซอว์พวกดราก้อนบอลพวก
ซามูไรทูเปอร์
สมัยทูเปอร์ เนี่ยมีการ์ดมีสติกเกอร์ต่างๆอยู่
พี่แซมบอกอันล่างที่เราคุยกันตอนแรกนะพี่แซมบอกว่า
อืม
ทำเซเลอร์มูนมาด้วย
อ๋อใช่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 มีเซเลอร์มูนตอนนั้น
ยุคนั้น ขายให้สาวๆในยุคนั้นนะ
ตอนนั้นยูยูดังมากเลยที่
อ่า ครับผม
อันนี้เป็นสมุดสติกเกอร์ไม่ใช่การ์ดนะเป็นสมุดสติกเกอร์
เป็นสมุดสติกเกอร์เลย
ใช่สมุดสติกเกอร์ก็
อ่า
2537 ตอนนั้นช่วงนั้นยูยูกำลังดังเลยแต่การ์ดก็มีนะการ์ดยูยูนี่เขาก็ทำมาแถมกับ Oden-Ya เหมือนกัน
อืม
การ์ดยูยู part 1กับ part 2
ครับผม โอเค
ในอดีตนี่
อ่ะ
เนี่ยสติกเกอร์จะเป็นแบบนั้นเห็นไหม
อ่าเห็นแล้วพี่
การ์ดมาสไรเดอร์ก็มีนะ
ครับ
ที่เป็นไรเดอร์แบ็กอันนั้นนะ
โอ้วันนี้นี่ผมสนใจไรเดอร์มากเลย เพราะว่าที่เนี้ยได้แบบลง
อืม
Guinness Book เลยนะแบบเก็บสะสมเยอะที่สุดเลย่นะเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน
ใช ใช่ อันนี้คือเห็นการ์ดนะหุ่นโมเดลโงกุลเห็นไหม
อืมครับผม
ก็เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะมีแคมเปญใครเปิดเจอการ์ดใบเนี้ย
ครับอ๋อคือตัวนี้เหรอพี่
เปิดห่อขนมมาเจอการ์ดใบเนี้ย
อ่า
ก็ส่งมาแลกได้เลย
โหได้ฟรีเลยเหรอ
เป็น ได้ฟรีเลยแล้วเป็นงานแท้ด้วยนะ
ครับ
เป็นงานแบบงาน Japan ด้วยนะ
อือฮึ
เป็นงานบันได Japan เลยอ่ะ
ตอนเป็นซูเปอร์ไซย่าสาม
ใช่
เอ้ยซูเปอร์ไซย่าสอง
เอ้ยซุปเปอร์ไซย่าร่างแรกร่างแรก
ตอนร่างแรกเหรอ
ร่างแรกร่างแรกโงกุลเป็นซุปเปอร์ไซย่าครั้งแรก
อ้าวอ้าวอ้าวครับผม
เออ
ไอสามผมพูดผิดไปไอสามนั้นมันต้องผมยาว
<laughs> ใช่ใช่ตอนเมื่อ30ปีที่แล้ว big card เนี่ยทำมาทั้งหมด16ใบ
16ใบเอง
ใช่16 ใบจะแบ่งเป็นใบแบบธรรมดาอย่างนี้นะแล้วก็จะมีเป็นเลเซอร์ด้วย
อ่า
จะมีฝั่งนู้นอีก8ใบ big card ตอนนี้ ราคาไปไกลมากแบบทะลุโลกเลยนะ
เท่าไหร่อะพี่
ใบธรรมดาเนี่ยที่พี่เห็นซื้อขายกันตามกลุ่มซื้อขายตอนนี้นะเห็นเขาตั้งขายกันอยู่5-6 พันเลยนะต่อใบ
ต่อใบอะนะ
ใช่แล้วถ้าเป็นรูปแบบสวยๆอย่างไอ้รูปแนวนอนอย่างเงี้ยเมื่อเดือน2
ว้าว
เดือนที่แล้วเนี่ยเห็นเขาซื้อขายกันเป็นหมื่นอะใบเดียวอะจริง
พี่ปอรู้เปล่าว่าผมอะได้รางวัลจาก พี
เหรอ่
แซมที่วันนั้นอะผมไปงาน
เออ
meeting Oden-Ya
เออไม่แต่อันนี้
ตัวนี้เลยนะมีลายเซ็นน้าต่อยด้วยนะ
จริงเหรอ เหรอโห ไอตัวที่งานเก่านี่เลยนะ
พอดีจั บได้น่าจะเป็นสีทองอะพี่เป็นสีทองอะ
อืม
ที่น้าต่อยเซนเบ้แกเซ็น
อ๋ออันนั้นน่าจะเป็น part ใหม่
เป็น part ใหม่ part ใหม่
แต่ part ใหม่ก็เจ๋งเหมือนกันอีกหน่อยมีราคาอ่ะอันนั้นมาดูฝั่งนี้อันนี้เป็นอีก8ใบนี่
ครับผม อ๋อ
ที่มันเป็นของหายากทุกวันเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นเหมือนทำออกมาแล้วเขาไม่ได้กระจายขายไปทั่วประเทศสักเท่าไหร่
ครับพี่ อืมแสดงว่าจะมีอยู่แต่แบบกระจุกหนึ่งใช่ไหม
ทีเนี้ยมันเลยกลายเป็นทุกวันเนี่ยกลายเป็นของหายากแล้วที่สำคัญเขาส่งไปขายที่เมืองนอกด้วย
คนที่จะมี อ๋อเห็นพี่แซมบอกว่าไปถึงฝรั่งเศสเลยฮะ
ไป ใช่ใช่ใช่ไอ้พวกคนฝรั่งเศสคนฮ่องกงเนี่ยตอนนี้ตามหาตั้งรับกัน
อ่า ไม่น่าเคยเห็นป่ะนักฟุตบอลน่ะ
อ่า
เออแบบจะแบบชอบโงกุลมากอะไรอย่างเงี้ยทำท่าตอนแบบดีใจอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า อ่า อ่าใช่ไอ้คนพวกเนี้ยพอโตมาก็เหมือนกับพวกพี่อย่างเงี้ย
นักฟุตบอล ครับ
โตมาแล้วแบบอยากจะมีอีกครั้งคิดถึงอะไรเงี้ยมีความทรงจำอะไรเงี้ย
อ๋อ หารู้ไหมหาซื้อยากแล้ว
แล้วตี้รู้ไหมว่าไอ้ที่ big card พวกเนี้ยที่เป็นแบบใบฮาโลแกรมอะใบเลเซอร์ตอนนี้ถ้าครบครบเลยนะ4-5
<laughs> ครับพี่
แสนอะ
16ใบอะนะพี่
ใช่คนจีนคนอะไรพวกเนี้ยมันหาซื้อกันอยู่แต่ว่าคนไทยที่มีอยู่เนี่ยเขาไม่ยอมขาย
โอ
นับคน้ได้น่าจะมีประมาณถ้าคนไทยนะน่าจะพี่รู้นะน่าจะสามคนสี่คนประมาณนี้เองนะที่มีครบอะที่เป็นเลเซอร์อะ
สามคนสี่คน ครับ อ
อ่ะไปืดูกันเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงไอ้ใบเลเซอร์รูปเหมือนกันเนี่ยแหละแต่ว่ามันมีเลเซอร์
ม อ่า ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเลเซอร์ลายไข่ปลา นะ
อื
เห็นไหมมันจะมีเงาเงา
ม อืมอืมอืม
กลมๆเล็กๆเออ
ครับ ลายไข่ปลาด้วยนะ
ครบชุดเลยก็นั่นแหละเหมือนซื้อรถได้คันนึง
โอ้มีอีกฝั่งหนึ่งนะฮะนี่เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่ง
อ่ะจะมีฝั่งนู้น ใช่อีก8 ใบนี่ตัวพี่เองอ่ะยังมีแค่แบบใบเดียว
โอ้โห แล้วใบหนึ่งนี่เอาแบบ
ก็น่าจะ
เท่าไหร่พี่
หลายหมื่นนะเพราะว่าคนจีนมันตั้งรับไปก็4-5
ต่อใบอะนะ
แสนแล้วอะ
โอ้โห
ตอนนี้ก็น่าจะต้องมี2-3
สุดยอด
หมื่นอะแล้วแต่รูปด้วยนะ
แล้วแต่รูปด้วย
อืมแล้วแต่สภาพด้วย
อืม
อย่างที่พี่บอกกับมันนับคนมีได้เลย
ครับ
อันนี้เป็นพวกกาฟิลไฟโดดีโดจะมีการ์ดเห็นไหม
ครับ
ช่วงนั้นไฟโดดีโดฮิตนะ
อือฮึอือฮึ
ที่รู้จักใช่ไหม
ทันทันทันอยู่พี่
ไอเซเว่นอัพอ่ะ
อ่าทันอยู่ครับ
เออนี่แหละแล้วตอนนี้ก็นี่จะเป็นพวกขนมเล่นได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายอย่างเงี้ยนะ
อือฮึครับผม
อ่า